สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอั้มเอ๊งกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาทำงานด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยเที่ยวในเส้นทางใหม่ๆนะครับของที่ผมไปส่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเจอเส้นทางแบบไหนบ้างนะครับและก็จะพาทุกๆคนนะครับไปกินร้านอาหารตามแบบ ที่เราไม่เคยไปกินอ่ะเดี๋ยวเรารอออเดอร์แรกกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ออเดอร์เนี่ยผมปิดไปอยู่นะแล้วก็ผมจะเปิดเป็น3ระบบก็แล้วกันครับมีแบบเป็นของมาร์ทนะครับก็จะเป็นพวกโลตัสบิ๊กซีหรือไม่พวกแม็กเวลูอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นพวกรับอาหารแล้วผมจะเปิดอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นส่งของครับ โอเคอันนี้ผมเปิดทั้งหมด3ระบบนะตอนนี้ผมก็จะเปิดเป็นระบบ รับงาน auto เลยฮะคือวันนี้ผมจะไม่ยกเลิกเลยสักงานนะครับผมดูสิว่ามันจะได้ แบบไหนนะครับแล้วจะเจออะไรแปลกๆนะครับลูกค้าแปลกๆหรือร้านอาหารแปลกๆนะครับหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ตรงร้านกาแฟเมซอนกาแฟเมซอนเนี่ยอยู่ตรง หัวมุมตรงนี้ครับถ้าผมเปิดแล้วเนี่ย ผมอาจจะได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับผมขอเปิดก่อนเปิดแล้วก่อน เห็นไหมกดเปิดแล้ว อ้าวต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับผม ตอน นี้ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยว ก็รองานเข้าครับว่าจะเป็น งานอะไรเข้ามานะครับ ไป โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงออฟฟิศผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย <laughs> ออฟฟิศใหม่นะครับผมและตอนนี้งานผมก็เข้าแล้วนะครับเป็นงานมาร์ทนะครับ ของ ท็อปนะครับ ท็อปมาร์เก็ตใน ห้าง โรบินสันแต่อันนี้เป็นฝั่งแปซิฟิกนะครับผมก็ต้อง เดินไปฝั่งโรบินสันก่อนแต่ผมขอดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูพร้อมๆกันเลย กดถึง ร้านแล้วนะครับ กดถึงร้านแล้วแล้วก็ ขอดูคำสั่งก่อนนะครับโอ้โห งานแรกก็ปาดเหงื่อเลยแม่ง ข้าว15 กิโล เชีย บอกมาแล้วด้วยว่าจะมายกเลิก กูชอบไปยังไงวะเนี่ย แล้วก็ น้ำมันอีก2 ขวด โอ้สั่งไม่ดูกำลังไรเดอร์กันเลยแล้วศูนย์อาหารชั้นจีด้วย ร้านไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอทักแชทไปถามเขาก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเดินไปที่ โรบินสันก่อนก็แล้วกัน อยู่ตรงนู้น อันนี้ก็คือจุดนั่งรอของ Grab นะครับ ก็เดี๋ยว จะมีพนักงานนะครับเตรียมของมาให้เรานะครับถ้าไม่มีพนักงานเตรียมของให้เราเราก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละเราก็ไม่ไปหาเราไม่อยากเกินเดี๋ยวผมขอแชทถาม ลูกค้าก่อนนะครับว่าส่งตรงไหนนะครับของ ชั้น G น่าจะเป็นเซ็นทรัลนะครับสวัสดีครับ <laughs> เจอของหนักไหมฮะ ข้าว3 ถุง ข้าว3 ถุงน้ำมัน2 ขวด เงินสดด้วย
ข้าวอย่างเดียวก็หลัก
อันนี้คือของที่ผมจะต้องเอาไปนะครับ เตรียมของใส่ถุงครับ
หนักจริง
งานแรกก็เจองานดีเลย ทั้งหมด17 กิโลเบาๆ 95น้ำมันอีก2อีลุย ถามด้วยว่าหนักไหม แค่เดินไม่ก็หอบแล้ว เนี่ยพวกนี้ทำไมไม่ได้วะ ประเด็นหนักไม่ว่าเดินไกลทั้งรับทั้งส่งเลยครับผม เดี๋ยวจะต้อง ขึ้นไปส่งที่ชั้นจีอีก ไม่ใช่ใกล้เหมือนกันครับที่เซ็นทรัล ถ้าปกติแล้วอ่ะ เจองานแบบเนี้ย ผมยกไปแล้วนะ แต่นี่ผมบอกจะผมจะไม่ยกไง แล้วก็ไปแบบนี้แล้วทั้งวันเลย โอ้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ต้องตะแคงเอาไปแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวผมขอจัดสัมภาระก่อนนะครับ ว่าผมจะไปยังไงนะครับผม สรุปว่าจะต้องนั่งแล้วก็จับไปครับเพราะว่ามันเอาไปไม่ได้นะ ใส่ตรงนี้ก็ไม่ได้ครับเล็กเกินไปครับช่อง กล่องมีขนาดใหญ่ครับดู เกือบถึงศอกผมเลย โอเคไปส่งกัน เอางานแรกก็เจอดีซะแล้วอ้ำเอ้ยแล้วอย่างนี้จะรอดไหมครับเนี่ย ส่งข้าวตรงไหนครับ
ข้าวสารใช่ไหมพี่
ครับผมข้าวสารกับน้ำมันครับ
จ้า
โอเคครับขอบคุณครับ โอเคตอนนี้ผมก็ ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอ โทรหาเขาก่อน งานนี้ผมจะได้ทั้งหมด45 บาทหักค่าโทรศัพท์แล้ว4 บาทก็จะเหลือ41 บาทนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็โอนตังเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยที่ผมจะได้จริงๆก็คือ35บวก10ก็คือ45 บาท หักค่า โทรศัพท์ไปแล้วก็เหลือ41 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรอบนี้แต่ที่เราเจอเมื่อกี้นะครับคืองานยากนะครับแต่อันนี้อ่ะ คืองานง่ายเว้ยมันคือร้านฟูจิร้านฟูจิ
ร้านฟูจิ
เฮ้ยเดี๋ยวอ้ำนั่นมันใช่ร้านฟูจินั่นมันร้านฟูจินั่นกระดาษแตกหรอกไอ้บ้า ตอนนี้ก็ถึงร้านฟูจิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปบอกออเดอร์เขานะครับเดี๋ยวใจเย็นเชื่อผมดิอย่าไปบอก ออเดอร์ Grab 386ครับ ของคุณปลั๊กครับผมเดี๋ยวเขามาเอาเอง
เราปิดเครื่องอยู่นะคะไม่มีออเดอร์เข้ามานะ
ฟูจิใช่ครับฟูจิศรีราชาแน่ยังจะเถียงก็อีกเดี๋ยว
มูจิค่ะ
มูจิ เรียบร้อย ขอบคุณครับ เวรกรรมมาผิดร้านอิสระนะ ออกอาการเขินเลยสินายอ้ำ มูจินะครับนี่ สรุปว่านะครับ คือร้านเสื้อผ้าไม่ใช่ร้านของกินนะครับก็จะเป็น ก็ถูกแล้วนะครับในราคา44 บาทถูกแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ ไปหา จุด เช็คอินจุดแคชเชียร์ไม่ใช่เช็คอินแคชเชียร์ นี่ป้ายแคชเชียร์อยู่นี่ครับ นี่ครับ ออเดอร์386ครับ
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่
ครับผม
386นะคะ
ครับ
ของพี่เซ็นชื่อแล้วก็ส่งหมายเลข
ครับได้ครับ
2 2 4 6 8
โอเคครับและตอนนี้นะครับก็ได้ไปถ่ายใบเสร็จอะไรไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ผมก็จะกดจบงานเลยก็แล้วกันราคาที่ผมได้ก็คือ34บวก10ก็เป็น40นะครับ44 บาทสำหรับออเดอร์นี้นะฮะ โอ้ย ยังไม่ได้กดจบงานเลย ขอกดจบงานนี้ก่อนนะ โอเค แล้วมันมีงานต่อเลยเว้ย Max Value Eon เฮ้ย มาไกลถึงนี่เลยเหรอ มันมาไกลมากๆขอดูก่อนเลยครับรายการ น้ำ น้ำดื่ม ขวด 1.5 ลิตร2 แพ็คเกิน <laughs> ได้ราคา45 บาท <laughs> โอเคแล้วตอนนี้ก็ถึง Max Value Eon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินเข้าไปรับของแต่ผมบอกเลยนะว่าสาขานี้เนี่ยลุ้นเอาว่าจะต้องหาของเองหรือว่า อาจจะมีพนักงานหาให้นะครับแต่ส่วนน้อยนะที่พนักงานจะหาให้ เนี่ยครับ คลิปครับ คือ ผมก็ต้องหาของเองอีกแต่ว่า มันเป็นของ ที่หาง่ายอยู่นะครับน้ำแค่2แพ็คเท่านั้นเอง น้ำแพ็คที่ฝั่งโน้น อ๋อ ส่วนน้ำแพ็ควันนี้เนี่ยผมเจอ3ออเดอร์ติด มีแต่หมาดล้วนๆเลยครับยังไม่มีอะไรผสมเลยนะ เป็นท็อปแวลูนะครับ อันไหนวะ อันนี้ป่ะ ไม่น่าใช่นะ ผมขอดูราคาก่อนนะครับอันนี้มันเป็นน้ำแร่ครับ อันนี้เป็นน้ำดื่ม แพ็ค6ในราคา50 บาทอะ แต่ว่าอันนี้มัน89 บาทครับ เอาละกู ผมว่าแม่ง นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ อาจจะมาเกอร์ของหมด ได้แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณครับผม ผมก็นึกว่าไม่มีของแล้ว <laughs> ตอนนี้พนักงานหาไว้ให้แล้วนะครับ อ๋อมันเป็นตัวนี้ครับ นี่ Top Value GM 236ครับรับได้เลยใช่ไหมครับ
เอาอันนี้ก่อนก็ได้
ครับผม
236นะ
ครับผม236ครับ
พี่แก้วถ่ายไปเสร็จไหม
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ และตอนนี้นะครับเราก็ <laughs> ได้ฟู้ดตัวที่1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น KFC นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับที่ ร้านกันเลยนะครับไป อ้าวไม่ดัง Grab 787ครับ
787
ครับ
แป๊บนึงนะคะ โอเคครบแล้ว
ครับ ได้มาแล้ว ถ้าลูกค้าไม่ตอบแชทหรือว่าโทรหาไม่รับเนี่ยเราก็ต้องขี่วนหานะฮะเพื่อให้เจอบ้านที่บ้านเลขที่ตรงกับในแอปที่สั่ง แต่ส่วนมากนะครับก็จะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ก็ต้องจอดรอหรือไม่ก็ลูกค้ามารอหน้าบ้านนะครับผม ครับ279 บาทครับ อันพับไม่ใส่เกลือนะครับอันนี้ใส่เกลือ
ไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับแล้วตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองแล้วนะครับก็เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ย บ่ายโมง 53นะครับซึ่งผมทำงานมาตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนิดๆนะครับก็ตอนนี้ก็บ่ายสองละก็ พักกินข้าวนะครับตอนแรกนะครับผมก็คิดว่าจะพาทุกคนไปกินข้าวด้วยกันนะครับแต่พอดีว่าแบตผมหมดก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็ต้องประมาณนี้แหละครับก่อนที่ผมจะไม่ได้ปิดคลิปนะและสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมงานกันจนจบนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบายครับ